นี่ก็โรยเกลือนะครับ พ่อแกจะโรยเกลืออย่างนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชม โรยเกลือแบบเกลือ
เกลือต้มเกลือต้มได้เลย
ง่ายๆนะครับ เกลือต้มนะครับนี่คือเกลือต้มนะครับนี่ท่านผู้ชม
ไม่ใช่เกลือนี่นะเกลือต้ม
ต้มนี่นะเกลือต้มเลย
เขาต้มเขาขูด
เสร็จแล้วได้2 หีบแล้วครับเนี่ย โฮมตีนแหยังเกียรติ
แล้ว
เอาโฮมมาโฮมมาโฮมมาอ้อมเลย ท่านผู้ชม
จะ ลิงให้ดูอันหนึ่ง
อันนี้จะเอาไปจีนะครับนี่เอาไปจีนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนั่นนะแกใส่อย่างนั้นเลยครับพ่อแกใส่อย่างนั้นเลย ไม้หีบนะครับ มันต้องไทยจังสิแม่มันยังถือ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาแหวานดูนะครับท่านผู้ชมเอาแหมานะครับตอนนี้
ม่วงตรอกมักบาลูกแค่กู แล้วยัง แอบขนม
ครอบเลย
นี่กูเลย
ครอบเลยนะครับ นี่ครับ พ่อแก นี่ปลาที่เตรียมจะไปปิ้งนะครับ นี่ ปลาที่เตรียมจะไปปิ้งครับโอ้โหตัวสวยๆอย่างนั้นเลยท่านผู้ชมมีป้ายไอ้ตัวนี้หล่นมาด้วย สวยๆเลยท่านเห็นท่านผู้ชมดูสิครับ นี่สวยทั้งนั้นเลย โอ้ยปิ้งครับ กินข้าวเที่ยงครับ โอ้ดังไฟแล้วครับเนี่ย
นี่ปลา
ปลาโอ้นี่ปลามุดเอาบ่ โอ้นี่
จับเอา
มุดจับเอานะครับเนี่ย ปลามุดจับเอานะครับท่านผู้ชม เอา พ่อแกจะเทแช่เย็นไป เนี่ยฮะ มุดจับเอาได้เนี่ยเนี่ยฮะท่านผู้ชมอันนี้มุดจับเอาเนาะ ไอ้นั้น ปลาข่ายเทไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง กระติกหนึ่งแล้วครับเนี่ย มาวันนี้ได้กระติกหนึ่งแล้ว มันจะเข่าบ่พอ มันจะเทติมมันจะบ่หล่นบ่
ปลาขาวไทย
อันนี้ขาวไทย ปิ้งเหมือนกันปิ้งหรือจีหรือดดนะครับ
จี
โอ้ทำไมเยอะแท้ทำไมเจริญแท้ โอ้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 ดิ้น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 ออกโอ้ นั่นดิ้นออกไปตัวหนึ่ง นี่ฮะท่านผู้ชม เอาคุมไฟดีๆเด้อผู้คุมไฟ ได้ระเงือกแล้วบ่ ระเงือกคืออะไร
ทาน
ทานระเงือกคือทาน เอาลองหันหน้ามานี่ ระเงือกว่าเบิ่งระเงือก
ระเงือก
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 ทาน
ทาน
มันเป็นทานแล้ว โอ้มันกระเด็นออกแล้วเอา โอ้
ลำบัด
มีแต่บ้านเรา มีแต่บ้านเฮาเนาะ อยู่หั้นเนาะ บางหนึ่งสี่ห้าหกคน
ต้องใช้บ้านนู้นเลย
พ่อสิเฮ็ดหยังนี่
ปิ้ง
ปิ้ง เฮ็ดไอ้หยังนะ เฮ็ดไม้เสียบปลา
เฮ็ดไม้ปิ้ง
ไม้ปิ้ง โอ้ เอามายูคาเลย นี่นะครับ มาทุ่งก็เอาไม้ เขาเรียกไม้หีบนะครับ เอาไม้ปิ้ง ทำไม้ปิ้งนะฮะ ปิ้งปลานะครับ เอาไม้ยูคาเลยครับ เอาของที่มีครับเนี่ย ท่านผู้ชม พ่อแกทำนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูว่าแกจะทำยังไง โอ้ แกแผ่ แกจะผ่านะ ผ่าเป็นไม้หีบเลยนะฮะเนี่ย นี่ไม้ปิ้ง เขาเรียกไม้ปิ้งปลาเนาะ ตะมด ตะมด ภาษาเขมร ภาษาอีสานเขมรสุรินทร์เขาเรียกตะมด นั่นนะ ไม้ยูคาเลยนี่ ทำอย่างนี้ครับ
ภาษาไทยเขาเรียกไม้หีบ
ไม้หีบ ภาษาไทยเขาเรียกไม้หีบ ไม้หีบก็เป็นเหล็กเนาะ เป็นเหล็กก็ได้ เป็นไม้ไผ่ก็ได้ แต่อันนี้เวอร์ชั่นใหม่ครับ ไม้ยูคาที่มีนะครับ นี่ได้แล้ว นี่ท่านผู้ชมก็จะทำสองอัน เนี่ย ทีนี้เราก็เอาปลามาใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแกจะใส่ให้ดูครับ อ๋อ นี่ไม้หีบครับ นี่ผ่าครึ่งเลย ผ่าครึ่งเลยพี่น้องเนี่ย ปูเปียกกะนานเลย ปูเปียกกะนาน ปูเปียกกะนานเขาเรียก ภาษาไทยเขาเรียกผ่าครึ่งครับ ภาษาเขมรเขาจะใช้คำว่าปุเปียกกะนานนะ เป็นสองอันนะครับ พอยังพ่อ ยังไม่พออีกบ่ โอ้ พอแล้วนะ เอา
ปลาใส่
เดี๋ยวแกจะเอาปลาใส่นะครับ โอ้ อันนี้แกรุน รุนเอามาพันบ่พ่อ
เอามาพัน
อ๋อ เอา เดี๋ยวมาดูตัวอย่างพ่อทำนะครับ เอาเท
ใส่นี่
เทใส่กระติก เออ
เอาอันนี้ออก
เออ เอาน้ำแข็งออก เท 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 นี่ อันนี้ก็คืออีกถุงหนึ่งครับ เอามา เออ เอา เออ เอา สนิปปิด
เอา
ปดเลยบัดนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่อย่างนี้เลยครับเนี่ย ดินดึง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 ครับเนี่ย ใส่ไม้หีบอย่างนี้เลยครับ พอยังพ่อ หมดไหมนี่
เดี๋ยวไม้หีบหนึ่งอีกหมด
เออ โอ้ อย่างนี้เลยนะครับ ใส่อย่างนี้เลย ครับ ที่แม่ที่แกรนไฟมา ที่พ่อรนไฟมา อ๋อ เอามาพันมัดอย่างนี้เลยครับนี่ท่านผู้ชม พันมัด ทำเป็นเชือกเนาะ
ถ้าไม่ล้นไม้มันก็หัก
ไม้ไม่หัก เนี่ยรุนให้ไม่ให้มันหักนะครับ ไม่ให้มันแตก ทำเป็นเชือกนะครับ ก็ถ้าเชือกเนี่ยมันจะไหม้ไฟเนาะ แกเลยเอาต้นยูคาเลยที่เป็นๆเนี่ยครับ เอาไปรนไฟแล้วก็มามัด มัดตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ได้แล้วหนึ่ง
แล้วหนึ่ง
หนึ่งตะมด <laughs> เขาเรียกหนึ่งตะมดนะครับ ภาษาเขมรมาตะมด มาตะมด ใส่ต่อไปอีกนะครับเนี่ย ใส่อย่างนี้เลยครับนี่ มาหีบ หีบอย่างนี้เลยครับ ให้ท่านผู้ชมดูมุมนี้นะครับ ในใส่ เพื่อไปปิ้งปลา เพื่อจะนำไปปิ้งนะครับเนี่ย นี่เรานำปลามานะครับเนี่ยนำปลามาเดี๋
พ่อก็จะโรยเกลืออย่างนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชม
ยวเรา จะเผา
โรยเกลือแบบ
มันตักมันเป็น
เลยนะครับ
เกลือ
ดูว่ามันจะเป็นยังไง
ง่ายๆนะครับ
เกลือต้มเกลือต้มได้เลย
เกลือต้มนะครับนี่คือเกลือต้มนะครับนี่ท่านผู้ชม
ระหว่างเผาพ่อก็เอา
ไม่ใช่เกลือนี่นะเกลือต้ม
ไม้หีบ
ต้มนี่นะเกลือต้มเลย
จะปิ้งนะครับนี่จะปิ้ง
เขาต้ม
เสร็จแล้วได้สองหีบแล้วครับเนี่ย
แล้วก็เสียบอย่างนี้เลยครับ โอ้แข็งแท้ นี่เดี๋ยวหาไอ้ถือก่อนถือก่อนถือก่อน
อยากเลยบ้าง
ถือก่อนถือก่อน
สิเกลือ
เรามา เตรียมอันนี้คือคนที่เตรียมจะปิ้งนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาเขี่ยไอ้ตัวนี้รอก่อนนะไอ้ที่โยนไป ว่ามันเป็นยังไงนี่ สดๆอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมเคลียร์ฟืนเคลียร์ถ่านมา เคลียร์ถ่านมา เผาเลยนะครับโอ้โหนี่ สดๆเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหมันแผลบเลย เอาเคลียร์ถ่านออกมา เคลียร์ถ่านออกมา โอ้โหน่ากินเลย
ระหว่างบนรถกับบนคนนะครับ
หอมเลยครับ หอมเลยครับท่านผู้ชมครับ
ให้มันเตะจ่อยเลยเบา
ฮะ
ให้มันเตะจ่อยเลย
ไง
ให้มันป้าเตะจ่อยเลย
ครับ เด็กจุด
ปิ้งใกล้จะสุกแล้วครับไฟมันมาแล้วไฟได้แล้วครับท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะ
เยอะเยอะ คิดมันได้สิ
แนวจวดครับพี่น้องแนวจวด โอ้จัดไป
ไปดมบึงก่อน
นี่แนว มากินข้าวเที่ยงนะครับนี่
กินข้าว ทง
อุ้ยขาดด้วย
พาแซ่บ
นี่ กำลังจะสุกครับท่านผู้ชม ปีนก่อนปีนก่อน
แม่ดมเลยมัว
ปีนก่อน
เบาอยู่
ปีนก่อนครับ ปีนก่อนมันจะสุกให้บ่
ยังเล่น
สุกอยู่นะ ไฟพวกนี้
เฟ่ยัง
ครับผม อุ้ยอันนี้น้ำพริกอันนี้น้ำพริกปลาน้อยครับพี่น้องนี่พ่อแกทำให้แล้ว มีไข่มาด้วยมีพริกสดมาด้วยโอ้โห มีต้นหอมมาด้วยนะเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ต้นหอมพริกสด อันนี้ยังเนี่ย โอ้อันนี้ปลาแดกบอง ปลาแดกบองมาเตรียมนะครับที่จะลงมือนะครับวันนี้โอเคครับ
อ
นี่พี่น้อง
ดูสุพรรณเลยพี่ครับ
หักบึง มีไข่ด้วยครับเนี่ย
เอาจุด
มีไข่ด้วยครับ
มึงเบา
อู้เอาเนี่ยมาจวดก่อน อุ้ยพอลิ้นไห่ครับเนี่ยพี่น้องเอาจวดจักบาทด้วยพี่น้อง เอามาจิ้มปลา จิ้มปลานะครับเนี่ย เนื้อนิ่มๆมีไข่ด้วยนิดหนึ่งนะครับ สุดยอด ตามด้วยพริก นะครับ แซ่บๆมาเด้อมาเด้อ
เปรี้ยวเจ็บเตียงเลย ทำมาบ่อยเว้ย
อันนี้มันโผล่ว่าที่หาบาลัด
ไข่แล้ว มานี่ไข่
ที่หา
หักมาดูมีไข่ไหมครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่เนื้อมัน
เอามาหลัง ยันเหยียบ
ปีของ
โอ้นี่ไข่เลย
นี่คือไข่ บ่มีอันนี้บ่ทันมี
โอ้อย่างแซ่บเลยพี่น้องนี่มา ดู แกหักให้ดูเลยครับนี่โอ้โหนี่ไข่กำลังไข่เลยครับ
ตุบเปลี่ยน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 
ไทยดำ
กินกินกินแซ่บเบา
นั่น
อ่ะ ตอนนี้สมเกียรติกำลัง จะมุดไล่ปลา ว่ามันจะมีบ่นี่ต่อนะครับคลุม ว่านแหลงต่อแล้วท่านผู้ชม ว่านแหลงต่อเลยหาวตีนมาใส่ หาวตีนมาใส่ต่อเลย
ตับแล้ว
ตามยัง
ตับอยู่
จับเอาเลยแล้ว <laughs> เอาจับโชว์ท่านผู้ชมมึง ว่าท่านเตะอยู่ ต่อใหม่ครับเอาโอเคแค่นี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยว